จากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลกระบี่ บูรณาการร่วมกับหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะหลีเป๊ะสตูล ออกปฏิบัติการตรวจปราบปรามผู้ฝ่าฝืนพรก.การประมง พุทธศักราช 2558 และพุทธศักราช 2560 ฉบับแก้ไข ปรากฏพบมีเรือประมงใช้เครื่องมืออวนครอบปลากระตัก ที่ใช้ประกอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือเครื่องปั่นไฟ กำลังลักลอบทำการประมงในเขตทะเลชายฝั่ง บริเวณเกาะเละละ ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ห่างจากชายฝั่งเกาะเละละประมาณ 969 เมตร จึงเข้าทำการตรวจสอบและจับกุม ทราบต่อมาว่าเรือประมงอวนครอบปลากระตัก ที่ใช้ประกอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวน 3 ลำได้แก่ เรือซิฟา เรือโชคอมิรน และเรือโชคสมุทร พร้อมลูกเรือรวมจำนวนทั้งสิ้น 12 คน ซึ่งถูกควบคุมตัวดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะ อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ส่งผลให้ชาวเรือประมงอวนปลากระตักทุกลำที่ทำการประมงในพื้นที่ไม่กล้าออกทำการประมงต่อไปอีกได้ ส่งผลให้มีการนำเรือมาจอดบริเวณปากเส้นทางเข้าออก ร่องน้ำปากบารา ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล เพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางแก้ไขในเรื่องพื้นที่ทำการประมงตามพระราชบัญญัติฉบับใหม่ และพื้นที่ทับซ้อนของเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตา พร้อมอ้างถึงวันที่ได้มาทำข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น นายอำเภอ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูล หัวหน้าอุทยานเกาะตะรุเตา สมาชิกสภาจังหวัด สมาคมประมงจังหวัด และผู้นำชุมชนในพื้นที่ เพื่อให้มีการลดหย่อนพื้นที่ออกทำการประมงพื้นบ้าน ที่มีขนาดไม่เกิน 10 ตันกรอส จนกว่าจะหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน อีกทั้งได้อ้างถึงเอกสารประกอบกับวันที่ 17 มีนาคม 2566 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และเชิญตัวแทนชาวประมงพื้นบ้านเข้าร่วมประชุมหารือแนวทางแก้ไขปัญหา พื้นที่ทำการประมงในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตา และได้มีคำสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัด รับเรื่องความเดือดร้อน จากการประกาศเขตไม้ทะเลไว้พิจารณา และเร่งรัดการประชุมกับคณะกรรมการประมงจังหวัด ซึ่งประกอบด้วยประมงจังหวัด และอุทยานว่าด้วยการกำหนดเขตใหม่ มีร่องน้ำใดที่ชาวบ้านสามารถประกอบอาชีพต่อไปได้ ซึ่งทางอำเภอละงูได้ทำหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือ จึงขอให้ท่านช่วยติดตามความคืบหน้าดังกล่าว และแจ้งให้กรมประมงทราบอีกทางหนึ่งด้วย ด้านนายวรวิทย์หมินหวังอายุ 38 ปี ตัวแทนชาวประมงปลากระตัก ผู้ยื่นข้อเรียกร้องเปิดเผยว่า การจอดเรือในครั้งนี้ไม่ต้องการให้ใครเดือดร้อนเสียหาย แต่จะจอดเรืออยู่แบบนี้ไปจนกว่าจะได้รับคำตอบที่ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษร
ทีนี้เรานำเรือมาเพื่อมาทวงสิทธิ์ MOU ครั้งนั้น ถูกต้องไหมฮะว่าสิ่งที่เขาพูดไป และสิ่งที่เขาทำข้อตกลงกับชาวบ้านเนี่ย แล้วมาวันนี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาอิกนอไปเลยเขาไม่สนใจเลยเขาบอกว่าต้องใช้กฎหมายปัจจุบันที่ผ่านมา ถูกต้องไหมฮะทีนี้ถามว่าชาวบ้านผิดหรือเปล่า แล้วต้องมาดำเนินคดีเลยเหรอ
จากนั้นได้มีการพูดคุยเจรจากับนายธวัชช่วยเกต ปลัดอาวุโสอำเภอละงู พร้อมรับหนังสือข้อเสนอต่อผู้บังคับบัญชา และเชื่อว่าจะสามารถพูดคุยกันได้ สถานการณ์น่าจะคลี่คลายในเร็ววัน เพราะที่ผ่านมากลุ่มประมงดังกล่าวก็พร้อมจะปฏิบัติตาม หากมีการชี้แจงพูดคุยเพื่อให้เขามีพื้นที่ทำกิน
เขาอยากได้ หนังสือยืนยันว่าเขาสามารถทำกินได้นะครับโดยไม่มีการจับกุมจากเจ้าที่ของกรมประมงครับผม ครับผม
จากที่เรือสปีดโบ๊ทโดยสารจำนวน 20 ลำ วิ่งจากท่าเทียบเรือปากบาราตำบลปากน้ำ ไปยังเกาะตะรุเตาและเกาะหลีเป๊ะ ซึ่งต้องวิ่งผ่านร่องน้ำปากบารา ยังไม่เชื่อมั่นถึงสถานการณ์ว่าจะยืดเยื้อหรือไม่ ได้นำเรือไปจอดลอยลำบริเวณชายหาดปากบารา และที่บริเวณแหลมเตะปันไว้ชั่วคราวทั้ง2จุด เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุการณ์ ชาวประมงเรือเล็กเครื่องมือพาณิชย์ เกิดนำเรือปิดอ่าวบริเวณร่องน้ำคลองปากบารา จะได้ไม่เกิดผลกระทบกับนักท่องเที่ยว ส่องใต้นิวรายงาน